สวัสดีชาว NotebookSPEC ทุกคนนะครับอยู่กับ admintun อีกเช่นเคยนะฮะ และวันนี้ครับ หลังจากที่ เอ เอ็ม ดี ได้ทำการเปิดตัวการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าร้อย Series ไปนะฮะ แล้วก็ Ryzen ห้า นะครับ ตอนนี้ Ryzen ห้า แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ ห้าร้อย Series ได้มาอยู่ในมือผมแล้วนะณ Test Bed ตัวนี้เลยนะครับ ทั้ง Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็การ์ดจอ MSI RX ห้าแปดศูนย์ Gaming X Plus ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ไม่ธรรมดายังไง เดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับ โอเคครับ สเปคที่เราใช้กันในวันนี้นะครับ แน่นอนว่า CPU เป็น Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ พร้อมชุดระบายความร้อนเดิม With Cooling จาก เอ เอ็ม ดี นะฮะ RAM ครับ สิบหก กิกะไบต์ Dual Channel ดี ดี อาร์ โฟร์ G-Skill Trident Z RGB นะครับ ตรงนี้ Power Supply ครับ ตัวนี้จะเป็น Thermaltake Smart SE ห้าร้อยสามสิบ วัตต์นะฮะ ในส่วนของ เอส เอส ดี นะครับ เป็น Kingston ยู วี สี่ร้อย นะครับ ในส่วนนี้ Mainboard ครับ จะเป็น ASRock บี สามห้าศูนย์ TOMAHAWK และการ์ดจอตัวนี้ครับ จะเป็น MSI RX ห้าแปดศูนย์ Gaming X Plus นะครับ โอเคนะฮะ นี่คือสเปคที่เราใช้ในการทดสอบวันนี้ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่โปรแกรม ซี พี ยู Z นะครับ กับ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ด้วยนะครับ Core Speed วิ่งอยู่ที่ สามจุดสี่ เมกะเฮิรตซ์นะฮะ สามจุดสี่ เมกะเฮิรตซ์ รอสักครู่ครับ มันจะมีแกว่งๆในช่วง สามจุดสาม ถึง สามจุดสี่ ประมาณนี้นะฮะ ส่วน cache ครับก็ตามนี้เลยนะฮะ มี แอล สาม ถึง สิบหก เมกะไบต์ด้วยกัน และเมนบอร์ดครับ Micro-Star นะฮะ หรือว่า MSI บี สามห้าศูนย์ TOMAHAWK ตัวนี้ RAM ครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ สิบหก กิกะไบต์ นะฮะ เป็น สอง สอง RAM เป็น Dual Channel นะครับ สองแถวแถวละ แปด กิกะไบต์ บัส สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะฮะ ส่วนกราฟิกครับ แน่นอนว่าเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ Series เดี๋ยวเรามาลอง bench กันดูดีกว่าว่าเจ้า Ryzen หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เนี่ย จะสามารถทำคะแนนได้เท่าไหร่นะฮะ bench เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบกับ ไอ เซเว่น เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ดูนะฮะ ตรงนี้เปรียบเทียบกับตัวท็อปของ อ่า Intel ไปเลย ในส่วนของการ bench นะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะฮะ Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ทำความเร็วได้เหนือกว่า ไอ เซเว่น เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการทดสอบ Multi Core นะฮะ ในส่วนของ อ่า Single Thread นะครับ Single Thread หรือ Single Core เนี่ย ก็สามารถทำความเร็วได้ที่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่แน่นอนว่า อ่า Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ มี หก Core สิบสอง Thread หมายความว่าการทำงานโดยรวมครับ มากกว่า ไอ เซเว่น เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค อย่างแน่นอนเลยทีเดียว โอเคครับ มาต่อกันที่การ์ดจอครับ การ์ดจอตัวนี้ใช้การ์ดจอ MSI RX ห้าแปดศูนย์ Gaming X นะฮะ ตัวนี้เป็น X Plus ด้วยนะครับ ก็ใช้ครับสถาปัตยกรรม Polaris สิบ นะฮะ ที่ใช้ชื่อว่า Ellesmere นะครับ ตัวนี้เทคโนโลยีการผลิตครับ สิบสี่ นาโนเมตร มีความเร็ว Core Speed ครับ อยู่ที่ หนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ และ Memory Speed ครับอยู่ที่ สองพัน เมกะเฮิรตซ์ นะครับ RAM แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ ห้า Bus Width นะครับ สองร้อยห้าสิบหก บิต และ Bandwidth สองร้อยห้าสิบหก Gigabit per sec นะฮะตัวนี้มี Stream Processor อยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่ หน่วยรองรับ DirectX สิบสอง นะครับโอเคครับ มาต่อกันที่การ test Cinebench อาร์ สิบห้า นะฮะ ตรงนี้รอกันสักครู่ครับกำลังทำการทดสอบให้ได้เห็นกันจ่าๆว่าประมวลผลแบบ สิบสอง thread เป็นยังไงนะฮะ สังเกตช่องสี่เหลี่ยมนะครับ นี่แหละฮะ คือ thread แต่ละ thread นะครับทำงานประมวลผลพร้อมๆกันทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะ มาดูคะแนน OpenGL กันก่อนครับทำคะแนนได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบจุดหนึ่งห้า frame per sec นะครับ ส่วนคะแนน CPU นะฮะ รอสักครู่ครับ อึดใจเดียวกำลังมาแล้ว นะฮะ ใช้เวลาไม่นาน โอเคครับ คะแนนของ CPU ครับ Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ทำคะแนนได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ซี บี นะครับ ในส่วนของการ compare เปรียบเทียบนะครับ เรามาดูตรงนี้นะฮะ นี่เลยครับ คะแนนโดยรวมนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ซี บี เนี่ย จะใกล้เคียงกับ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ในส่วนนี้ก็ทำคะแนนห่างกันประมาณ หนึ่งร้อย คะแนนนะฮะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ โอ ซี เนี่ย จะต่างกันถึง สองร้อย คะแนนเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ดูผล test ครับ เสียดายนะฮะที่เราไม่มีบอร์ดที่ เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ที่สามารถ โอ ซี เจ้าตัว Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ได้นะฮะ เสียดายมาก แต่ก็คะแนนโดยรวมก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับโอเค ตอนนี้เราอยู่ในการทดสอบ FurMark นะฮะ เป็นการทดสอบ CPU ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ โอเค test ติดเรียบร้อยแล้ว รอสักครู่ โอเคครับ หลังจากทำการทดสอบ FurMark นะครับ ทำสกอร์รวมได้ที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนนนะครับ อุณหภูมิในการทดสอบสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเก้า องศาเซลเซียส แล้วก็ frame rate ครับ ต่ำสุด เจ็ดสิบเจ็ด สูงสุด เจ็ดสิบแปด เฉลี่ยแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด frame per sec นะฮะ ในการทดสอบ FurMark นี้นะครับขณะนี้นะครับเรากำลังทำการทดสอบ Burner CPU อยู่นะฮะหรือว่าการให้ CPU เนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับเพื่อดูอุณหภูมิว่าอุณหภูมิสูงสุดของเจ้า CPU Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ตัวนี้เนี่ยจะทำอุณหภูมิได้ที่เท่าไหร่นะฮะดูกันครับอุณหภูมิสูงสุดในส่วนนี้นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับในอุณหภูมิห้องที่ สิบหก องศาเซลเซียสไม่จะเปิดแอร์เย็นอะไรขนาดนั้นวะนะครับก็ เจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียสนะฮะก็ถือว่าเย็นอยู่แต่ถ้าเล่นอุณหภูมิห้องแบบห้องพัดลมเนี่ยอาจจะสูงประมาณ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสโดยประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นอุณหภูมิห้องแอร์ครับก็จะอยู่ราวๆนี้ถือว่าเย็นนะฮะเย็นอันนี้เราใช้ sink เดิมในการทำการทดสอบนะครับ sink Rich Cooling ของ เอ เอ็ม ดี นะฮะโอเคครับคะแนนโดยรวมนะครับทำคะแนนได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนนะครับเหนือกว่าการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของ graphic score ครับ หนึ่งห หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน เป็นกราฟิก test หนึ่ง หกสิบแปดจุดเจ็ดสาม frame per sec และกราฟิก test สอง ห้าสิบแปดจุดสามแปด frame per sec นะครับส่วน Physics Score นะครับตรงนี้ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหก คะแนนกับ Physics Test นะครับ สี่สิบจุดหกหก frame per sec ส่วน Combine Score ครับ สี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด คะแนน เป็น Combine Test ยี่สิบสองจุดสี่หก frame per sec ในส่วนของ detail กราฟต่างๆนะฮะมาดูกัน ในส่วนของ CPU Temperature นะครับจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่นะฮะ หกสิบสามจุดสองหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับสำหรับ CPU โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Overwatch นะฮะ อีกเกมหนึ่งที่หลายๆคนคงจะชอบเล่นกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกดีกว่าว่าเราปรับอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้ กราฟิกครับ Option ไป กราฟิกตอนนี้เรานะครับปิด VSync นะครับอ่า Display Base ก็เป็น Custom และในส่วนนี้ครับ Graphic Quality อยู่ในระดับ Epic เช่นกันนะฮะ ดูกันรวมๆครับ แล้วก็ในส่วนของ Render Scale ครับ อยู่ในระดับ Automatic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงนี้ทุกอย่างก็ประมาณ Ultra นะครับ Ultra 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 High ประมาณนี้นะครับ ดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ Quality ครับ กราฟิกอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลย Frame rate ในตอนนี้ครับ อยู่ที่อยู่ที่ช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame per sec กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเล่นได้แบบโคตรลื่นอย่างแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นไม่ลื่นนะ ดูครับ frame rate ทำได้อย่าง smooth ลื่นไหล อัตราการแกว่งน้อยมากนะฮะ โดยรวมแล้วจะวิ่งอยู่ที่ประมาณอ่าอาอาใครมาใครมาเอ้ยทำไมมันอยู่กันเยอะแยะหมดเลยเนี่ย เอา Mercy ก่อน Mercy ก่อนไม่เอาไว้หนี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 สังเกตการทำงานของแต่ละ core CPU นะครับ วิ่งไม่ค่อยจะเต็มสักเท่าไหร่เลยนะ จะวิ่งอยู่ค่อนข้างน้อยนะฮะ อยู่ในช่วง ห้าสิบ นะครับ ตกบ้างไปบางช่วงประมาณ สิบ นะฮะ แต่ CPU ครับ การประมวลผลไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะฮะ วิ่งเต็มที่ก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เท่านั้น ตกไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างเป็นบางช่วงนะครับ เรียกได้ว่าใช้งาน CPU นี่ไม่ถึงไม่เต็มประสิทธิภาพนะฮะได้ประมาณประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ ประสิทธิภาพการทำงานของ CPU โดยรวมครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ แน่นอนว่าสามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหล ไม่ต้องมีปัญหา นั่นไงอีกแล้วเกนจิเอาอีกแล้ว ผมว่าเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่านะ ตัวนี้ดูท่าจะไม่รุ่งนะฮะเนี่ยไล่ฮาไปครับ ทีมเราขาดแทงนะฮะ มีแต่ ดี พี เอส ทั้งนั้นเลย ดี พี เอส แบบนี้เล่นยังไงชนะวะเนี่ย โอเคฮะ ก็เรียกได้ว่าเล่นได้แบบไหลลื่นไหลลื่นนะครับสำหรับเกม Overwatch ตรงนี้นะฮะ เสียดายครับที่การทำงานของ CPU เนี่ยทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมากนักสำหรับ Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ อาจจะต้องรอการอัปเดตเฟิร์มแวร์ อัปเดต driver ต่างๆของเมนบอร์ดให้สามารถ support ตัวเกมได้มากกว่านี้นะฮะ ดูตอนนี้ครับ ก็อาจจะยังไม่ work สักเท่าไหร่นะ โดนยิงตายแล้วก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันสำหรับการ test Overwatch นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Rise of the Tomb Raider นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในด่าน Mountain Peak ด่านเดิมที่เรานิยมใช้ในการ benchmark กันนะครับ ตรงนี้ดูกันครับ frame rate ตอนนี้ทำได้ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ frame per sec แม้ว่าฝนจะตกหนักฝนที่ไหนหิมะชัดๆนะฮะแม้ว่าหิมะจะตกหนักแค่ไหนก็ตามนะครับมันก็ยังสามารถทำ frame rate ได้ค่อนข้างดีนะฮะมองไปฉากโล่งๆครับ frame rate จะอยู่ที่ เก้าสิบห้า frame per sec เลยทีเดียวนะฮะมองขึ้นฟ้าครับโอ้โหวิ่งไปหนึ่งร้อยยี่สิบเลยทีเดียว แต่มองกลับมาทางนี้ครับเจอ texture เยอะเจอฉากหนักๆฮะก็ตกไปอยู่ประมาณ หกสิบ หกสิบ นี่ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะ แต่สังเกตครับการประมวลผลของ ซี พี ยู เนี่ยทำได้ไม่เต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในแต่ละ core นะครับดีดขึ้นมาสูงสุด สี่สิบ บ้างเป็นบาง core นะตรงนี้ สิบสอง core ครับ ใช้ประสิทธิภาพโดยรวมแล้วได้ประมาณแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในแต่ละ core แต่ละ thread นะฮะ ส่วนการ์ดจอครับก็วิ่งเต็ม speed ดีไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะตรงนี้อุณหภูมินะฮะอยู่ที่ หกสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับถึงแม้ว่าหิมะจะตกหนักก็ไม่ทำให้การ์ดจอเราเย็นขึ้นเลยนะฮะแต่ก็ถือว่าการ์ดจอของ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับในการระบายความร้อนนะครับยอมรับว่าของเขาดีจริงนะครับเย็นมากๆนะฮะเย็นกว่าการ์ดจอรุ่นอื่นๆนะฮะเพราะว่า sink ระบายความร้อนของเขาเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ โอเคจับไว้ฮะ frame rate ที่ทำได้ในฉากนี้ครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ frame per sec นะครับ frame rate จะอยู่ช่วงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ frame per sec ประมาณนี้นะฮะอัตราการแกว่งของ frame rate เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้กันสำหรับเกม Rise of the Tomb Raider เดี๋ยวเราไปลองเกมต่อไปกันเลยครับตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม For Honor นะครับอีกเกมหนึ่งที่เรียกได้ว่ากินสเปคพอสมควรแต่ก็ภาพสวยนะเกมนี้ดูกันชัดๆครับ Texture ตัวละคร Object ต่างๆค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ยังไงแล้วฟันเข้าไปเออมันลุมมันลุมโอ้เพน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 โอ้โหหลังขาดหลังขาดถอยก่อนไปดูกราฟิกกันก่อนดีกว่าครับ กราฟิกของเราครับจะอยู่ที่ระดับ Extreme นะครับเรียกได้ว่าสุดหมดในระดับ Full เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับกราฟิกต่างๆก็ตามนี้ดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ โอเค frame rate ครับวิ่งง่ายอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ frame per sec เลยทีเดียวแต่เกมนี้เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ใช้ทรัพยากร ซี พี ยู ค่อนข้างคุ้มค่านะสังเกตครับ run ซี พี ยู ได้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะฮะ ขึ้นลงขึ้นลงนี่ไปแบบพร้อมๆกันเลยนะครับไม่เหมือนว่า core หนึ่งวิ่งห้า core หนึ่งวิ่งร้อยอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ ถือว่าใช้ทรัพยากรได้ค่อนข้างคุ้มค่าประมวลผลได้ค่อนข้างดีครับส่วนการ์ดจอนะครับทำอุณหภูมิได้ที่ประมาณหกสิบสามองศานะฮะก็อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับก็ไม่ร้อนมากจนเกินไปแล้วก็ในส่วนของ frame rate ก็ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะฮะ ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม For Honor นะฮะ Come on ตายให้หมดตายให้หมดนี่อีกหนึ่งตัวไม่ตายง่ายเว้ยโอเคตอนนี้เราอยู่กันในเกม Battlefield หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราดูกราฟิกกันก่อนดีกว่าว่ากราฟิกเราใช้อะไรกันบ้างนะครับตรงนี้ก็เป็นวิดีโอนะฮะ Full เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปิด VSync step เดิมครับแล้วก็ในส่วนของ Advanced Graphic นะครับระดับ Ultra Resolution Scale อยู่ที่ หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ โอเค เราไปลุยกันดีกว่าครับ ตอนนี้ frame rate ทำได้ที่ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ frame per sec นะครับ หรืออยู่ในช่วง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ frame per sec นั่นเองนะฮะ โอ้ การใช้งาน ซี พี ยู ครับทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ ซี พี ยู ใช้งานต่อ core นะครับหรือต่อ thread สูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในบางช่วงเลยทีเดียวนะฮะ แต่ก็อาจจะขึ้นลงขึ้นลงไม่พร้อมกันเท่าเกม For Honor สักเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่านะฮะการทำงานของ ซี พี ยู ครับเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมนะฮะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามเนาะ แต่ก็สามารถเล่นเกมได้แบบเลื่อนๆครับ อาการคอขวดนี่ไม่มีให้เห็นนะฮะ อาการแกว่งของ frame rate ก็ค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ แทบจะไม่แกว่งเลย สังเกตครับ อยู่เฉยๆนะฮะ frame rate จะไม่แกว่งเลยนะครับ อยู่ในช่วง เจ็ดสิบห้า คงที่ตกไป เจ็ดสิบสี่ บ้างนิดหนึ่งนะฮะ ก็เรียกได้ว่าทั้ง frame rate นะฮะ ทั้งการ์ดจอ ทั้ง ซี พี ยู เอง แล้วก็อุณหภูมิเองเนี่ย ก็ค่อนข้างทำได้อย่างคงที่นะครับ อัตราการแกว่งค่อนข้างน้อย ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับการเล่นเกม Battlefield หนึ่ง นะฮะ กับสเปค Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ และการ์ดจอ RX ห้าแปดศูนย์ นะครับ นี่แน่ ยิงวืดอีก ยิงวืดอีก เสียบมันด้วยดาบปลายปืน สับมันด้วยขวาน จะเถื่อนไปไหนวะเนี่ย นะฮะ โอ้เออเออตาย โอเค นะครับ ประมาณนี้ในการสำหรับเกม Battlefield นะฮะ Frederick Bishop ตายหาคาที่นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพสเปคค่ายแดงอันนี้นะฮะ บอกเลยว่าทั้ง Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอง แล้วก็การ์ดจอ MSI RX ห้าแปดศูนย์ Gaming X Plus ตัวนี้เองนะครับ ทั้ง ซี พี ยู แดง การ์ดจอแดง เล่นเกมได้แรงๆอย่างแน่นอน ทั้ง Tomb Raider Battlefield Overwatch นะฮะ แล้วก็ For Honor เนาะก็สามารถเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุด แต่นะครับแต่ ซี พี ยู เนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมากนักในการเล่นเกม เพราะว่าการทำงานต่อ thread เนี่ยค่อนข้างน้อยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของการทำงานด้านมัลติมีเดียหรือการทำงานด้านกราฟิกต่างๆ ที่เน้นการทำงานของ ซี พี ยู โดยรวมเนี่ยแน่นอนว่าการทำงานด้านนี้สูงกว่าทางฝั่ง Intel อย่างแน่นอนฮะถ้าใครอยากจะนำไปเล่นเกมอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมแนะนำเป็น Intel มากกว่า แต่ทำงานด้านมัลติมีเดียเล่นเกมด้วยนะฮะ live stream เกมสดด้วยนะครับ ฟังเพลงไปด้วย ทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน ผมแนะนำสเปคนี้ครับ Ryzen ห้า หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ กับการ์ดจอ RX ห้าแปดศูนย์ สามารถทำงานด้านนี้ได้อย่างลื่นๆแน่นอนครับ ฟันธงเลยทีเดียว โอเคครับ และสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Channel NotebookSPEC ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆ Subscribe ด้วย และวันนี้admintun ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ